ได้ วันนี้นะครับเราจะไปหาผู้น้องค่ายผู้ดูดีแล้วจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างตามมา
มา
พี่ขอทางหน่อยนะครับ
มา สามคำสามคำ
น้องครับน้องครับขอโทษนะพี่อยากจะสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงกับค่ายนี้บ้าง
สามคำสามคำ
สามคำ
มันสุดๆค่ะ
มันสุดๆต่อไปต่อไปต่อไป
มา แต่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 
นี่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 น้องครับน้องครับพี่ถามหน่อยรู้สึกยังไงกับค่ายนี้บ้าง
อุ้ย
นี่โอ้โหน้องน้องหนีอ่ะ
น้องหนีอ่ะ ไปไหนต่อดิ
เอาหาหาเหยื่อหาเหยื่อนี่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 น้องครับน้องครับพี่ถามถามถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับค่ายนี้บ้างสาม
ขอสามคำ
สามคำ
สนุกมาก
สนุกมาก ต่อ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 
ไปไหนดีครับพี่ต้น
นี่นี่แหละนะครับน้องครับพี่ถามความรู้สึกหน่อยถามความรู้สึกหน่อยเรา
สามคำกับความรู้สึก
สามคำกับ กับความรู้สึกของค่ายนี้เป็นยังไงบ้างสามคำ
สามคำสามคำ
ยอดมาก
สุดยอดมา
ยอดมาก
ก น้องครับน้องครับพี่ถามความรู้สึกหน่อยครับรู้สึกยังไงกับค่ายนี้บ้างสามคำสามคำ
สามคำสามคำ มันหนุกมาก
มันหนุกมาก
สนุกมาก มาละตาตามาตา
เมื่อกี้เราถามน้องไปแล้วต่อไปถามความรู้สึกพี่บ้าง
พี่สตาร์ดีกว่าพี่สตาร์ปีหนึ่ง
อ่า พี่ครับปีหนึ่งรู้สึกยังไงกับค่ายนี้ครับสามคำครับผม
สามคำสามคำ
มันเจ๋งมากครับ
มันเจ๋ง
มันเจ๋งมากไปไหนต่อครับพี่ต้นครับ
ต่อไปต่อไปต่อไปหาเหยื่อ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 
ปีหนึ่งปีหนึ่ง นี่นี่เอาปีสองปีสอง
นี่นี่นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นิดนึงนิดนึงรู้สึกไงกับค่ายนี้ครับสามคำครับผม
ขอสามคำครับ
เอาอะไรดีอ่ะ
สามคำอะไรก็ได้
ที่ที่สวยมาก
พี่สวยมากไม่ไม่เกี่ยวกับ
พี่สวยมาก อ๋อ